อุ้ย นี่ ครับ วัดหายสบายหูดังครับพี่น้องครับ มื้อนี้ Bawsodsai มาใส่เบ็ดเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับ เดือนหงายเลยพี่น้อง เดือนหงายงามนี่ครับ ชมบรรยากาศครับพี่น้องครับ เดี๋ยว Bawsodsai สิได้ใส่เบ็ดกันพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันว่า คืนนี้เฮาสิได้โต เฮาสิหมานบ่พี่น้องครับ ไปรับชมเลยครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากที่ ผมใส่เบ็ดแล้วๆนะครับ บัดนี้ ผมก็สิยามคืนกลับหลังเลยพี่น้องครับ เพราะว่า ตอนใส่ บ่ได้ถ่ายนะครับ มันก็ มาตอนนี้ก็ชมบรรยากาศพี่น้องครับ นำป่าเขานำทุ่งไร่ทุ่งนาแหละพี่น้องครับ นี่ครับ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ไปเฮาไปยามนำกันครับว่าเฮาสิได้บ่พี่น้องครับ ยามกลับไปนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เล่นแล้วนะครับพี่น้อง เล่นแล้วครับเล่นแล้ว นี่พี่น้อง ปลายังครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันพี่น้อง อุ้ย นี่ ครับ ปลาค่อครับปลาค่อพี่น้อง นี่ครับ นี่นะครับโอ้ปลาค่อใส่สวยครับพี่น้อง นี่ใส่งามครับใส่งาม นี่นะครับ นี่ครับ เฮ้ย ตัวเล็กแหกมันครับพี่น้องครับขออนุญาตปลดกันนะพี่น้องครับ นี่ติดแล้วติดแล้วพี่น้อง ไปครับโอ้ปลาดุกครับ ปลาดุกใส่งามครับพี่น้องครับ ปลาดุกใส่งามครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะพี่น้องนะ ปลาดุก ใส่ใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับ ใส่บักใหญ่ๆเลยครับ ปลาค่อครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ คาบเบ็ดอยู่พี่น้อง นี่ครับ นี่ใส่สวยอยู่ครับนี่ พี่น้องครับ ใส่งามอยู่ครับ สวยนะครับ ยามกับตัวครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ ค่อน้อยครับพี่น้อง นี่ครับ ดึงเบ็ดเย็บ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 พี่น้อง นี่ครับ นี่นี่นี่ ค่อน้อยครับ นี่ครับ ใส่สวยครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ปลาถึก ทุนทุนทุน เฮ้ยปูครับ ปูว่ากินไส้เดือน ติดเลยครับพี่น้องครับ ค่อน้อยครับ ใส่น้อยๆครับ ใส่พอปน เดี๋ยวไปรับชมกันต่อครับ ค่อน้อยครับ วัยรุ่นหลายครับพี่น้อง นี่ รุ่นวัยรุ่นครับ ยามเสร็จแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็คือสิกลับก่อนเนาะพี่น้องครับ ก็ได้พอได้กินแลงอยู่พี่น้อง พอได้ป่นนะครับ นี่ก็บ่หลายครับ ก็พอได้อยู่ได้กินครับ อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องครับ อยู่ไสก็มีความสุข ว่าแต่เฮาหาอยู่หากินได้กับประหยัดต้นทุนในการใช้จ่ายได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็บ่มีหยังหลายเลยพี่น้องครับ ก็มาใส่เบ็ด หาอยู่หากินตามวิถีอีสานบ้านเฮาตั้งแต่ปู่ย่าตายายครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คงสิจบไว้เท่านี้ครับ ความสุขเป็นของพี่ของน้องครับ เงินทองใส่นำกัน อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำๆรวยๆ กันสุผู้สุคนครับ ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมและก็ให้กำลังแรงใจครับ มักคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Bawsodsai ได้ทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับ วัดหายสบายหูดัง สวัสดีครับ